มาดูตลาดหุ้นญี่ปุ่นกันบ้างนะครับ ตอนนี้เองในประเทศเขาก็กังวลเรื่องของโควิดกันต่อเนื่องนะครับแต่ว่าภาคตลาดทุนถ้าเกิดจะทำให้คึกคักขึ้นมาเพิ่ม
อืม
volume ขึ้นมาก็ต้องมีการปรับกลยุทธ์นะครับ เพิ่มเวลาการเทรดให้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง เพื่อเป็นการดึงดูดนักลงทุนนะครับ ตลาดหุ้นโตเกียวหรือว่าตัวย่อ TSE นะครับก็มีการแถลงการว่าทางตลาดเนี่ยจะพิจารณาเวลาในการซื้อขายในตลาดเพิ่มขึ้นนะครับ คือเดิมทีเขาปิด 13 นาฬิกา15 นาฬิกานะฮะบ่าย
ค่ะ อา
3 โมงก็ค่อนข้างที่จะจำกัดกันนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
ก็อาจจะเลื่อนเวลาออกไปเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักลงทุน เพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีการจัดตั้งนะครับคณะทำงานดังกล่าว ซึ่งก็จะมีทั้งบริษัทหลักทรัพย์นักลงทุนระดมสมองด้วยกันนะครับ ข้อสรุปเนี่ยคาดว่าจะเกิดขึ้น ก็ยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะฮะ น่าจะประมาณเดือนตุลาคมนู่นเลยครับ TSE เนี่ยปัจจุบันนี้เป็นตลาดหลักทรัพย์ใหญ่อันดับที่ 3 ของโลกนะฮะ แต่ว่าเวลาซื้อขายกลับมีแค่ 5 ชั่วโมงต่อวันเท่านั้น <laughs> น้อยมากๆนะ
อืม <laughs> ค่ะ
ก็อาจจะทำให้ไม่ถูกใจนักลงทุนที่เป็นสายเทรดกันมากเท่าไหร่นะครับ เวลาค่อนข้างมีน้อย
ค่ะ
แล้วก็ช่วงเวลานี้ตั้งแต่ 9 โมงถึง 15 นาฬิกานะครับ แล้วก็มีพักเที่ยง 1 ชั่วโมงด้วย ขณะที่ตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กเนี่ยซื้อขายกัน 6 ชั่วโมงครึ่งต่อวันนะฮะ ตลาดหลักทรัพย์ลอนดอนเนี่ย 8 ชั่วโมงครึ่งต่อวันทาง TSE เขาก็หวังว่าการปรับเวลาการซื้อขายครั้งนี้เนี่ยจะช่วยดึงดูดนักลงทุนมากขึ้น เพิ่มความเชื่อมั่นต่อตลาดนะครับ หลังจากที่เจอกับปัญหาซื้อขายล่มเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมก่อนนั่นเองครับ
ค่ะเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะมีการจัดสรรพอร์ตการลงทุนนะคะในตลาดหุ้นญี่ปุ่นอยู่บ้างด้วยนะคะเพราะว่ามันมีการกระจายสัดส่วนนะคะในรูปแบบของทั้งกองทุนหุ้นนะคะหรือแม้กระทั่งกองทุนเพื่อการลดหย่อนภาษีด้วยเช่นเดียวกันละค่ะ